ตั้งแต่วันนั้น ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ต้องยกเอง ไม่ต้องลวกเอง ไม่ต้องรับเองขับเอง
เออ
ชีวิตเนี่ย มันต้องพึ่งตัวเอง
สวัสดีครับผมนายเคียวห่วย การแคสครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันจะต้องทำใจหรือเปล่า บ้านหลังนี้มันเป็นอย่างไร กูจะปล้นได้หรือเปล่า ผมมาขายประกัน โอ้โห กระดาษน้ำแฟบเต็มเลย โอ้โห กระดาษทิชชู่สงสัยจะเงียนมาก
เงียนเว้
เงียนมากหนักหนา
ยเงียน เงียนจริง
โอ้โห แฟบเต็มครับ น้ำแฟบนี่แบบบ้านหลังนี้นะ มีศิลปินดีๆ โอ้โห ศิลปิน ผู้หญิงซะด้วย เย็ดดัง โอ้โห ดูฉาก โอ้โห ต่อหน้าต่อตา คาดว่าเป็นนางงามทิฟฟานี่แน่นอน อือหือ นางงามกระเทย บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่ถูกสร้างขึ้นนะฮะ แล้วถ้าเกิดไม่ถูกสร้างนี่มันคงไม่มีรอยซัด นะ คาดว่ามีพลังงานและความน่ารักของ โอ้โห สวยเลย แหลมเลยหุ่นนี่ขาวเพียวดีมาก โอ้โห หลอดไฟมันแยงเข้าไปในตา ถ้าส่องนานๆตาคงจะบอด เรียกว่าหลอดซีนอน มันแยงเข้าไปในลูกตา สวัสดีครับผมนายคิวหุยคุยเฮลคิวรวยคุยเรเคเบลเคเบกอย่างซอยเลกิวกุ้งไอ้อะ เชยเชย โอ้โห คุณไม่รู้หรอกครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมอ่ะมีอีกชื่อหนึ่ง ผมชื่อว่า ชื่อว่า <laughs> ผมมีชื่อว่าไข่อ่อนฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมจูอ่อนนะฮะ เรียกได้ว่า จูนี่ไม่แข็งแน่นอนนะ เล่นเกมนี้ ไม่แข็งเลย นะ ก็เกมนี้มีคน request มาเยอะมาก จนทำให้ผมเนี่ย ไข่ไข่อ่อนเลย นะ ขนตูดนี่จะทะลุไปถึงซวงเลยนะฮะ อ่าว่าไงเจ้าหมาขี้เรื้อน แ <laughs> มาคิรุนโอ้มันน่ารัก โอ้ปวดขี้กูหาห้องน้ำเข้าดีกว่า แถวนี้น่าจะขี้ดีนะ โอ้โห แลมเป็ดเลยอ่ะ มีช่องคลอดด้วย ทุยโอ้ขาขาว ขาขาวมากเลยอ่ะ อ๋อโอ้อะไรมันจะหื่นกามเลย โอ้ เรเว running offline I wonder to saw ฉันเห็นอะไรซอซอซอ factory ฉันเข้ามาที่ก่อสร้างแห่งนี้นะครับดูเหมือนมันจะมีอะไรมากมายนะเป็นศิลปิน ตัวเราน่าชื่อว่าเอริก้า เอริก้านะ ตอนนี้ ผม ก็ได้มาถึงบ้านหลังนี้ ไม่ใช่บ้านสิทุย โกดังก่อสร้างแห่งนี้ ที่กำลังจะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น พลังงานในที่นี้ อาจมีความรุนแรงถึงระดับสิบริกเตอร์ไอ้เหี้ย สิบริกเตอร์ ตาย เออแผ่นดินไหวเหรอ ตอนนี้ ขนตูดรุกแล้ว สถานที่แห่งนี้ต้องมีศิลปินแน่นอน
Okay.
แล้วผมก็ต้องเดินต่อไป ต่อไปไกลสุดฟ้าไกล เพื่อตามหา สิ่งลี้ลับ ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน สืบเนื่องมาจาก พลังงาน พลังงานแห่งนี้ โอ้เราเจอประตูทางออกแล้วเราต้องออก เฮ้ยมีหมาอยู่ในนั้น อ้าวทำไมประตูปิดอ่ะหมาน้อย หมาของฉัน เจ้าจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมมึงต้องมีเสียงอย่างนี้ตอนเปิดประตูด้วยอ่ะ เฮ้ยอีเด็กดอกอีอีดอกสัตว์ โผล่มาแม่งกลับไปหาแม่งไป อีดวกเอ้ยอีเปิดไมค์ เปิดไมค์เปิดไป เปิดไมค์เปิดไมค์ เปิดไม่ได้โอ้ไปไปไปต่อ อืม ค่อยๆเลื่อนค่อยๆขยับ เกมนี้ control ยากมากนะครับในการเดินเนี่ย ไม่รู้คนอื่นยากป่ะแต่ผมยากมากอะกว่าจะหันได้ทีนึง น้ำตาแทบเร็ด บรรยากาศร้อนคนตูดลุกมากตอนนี้ไม่รู้จะมีอะไรโผล่มาหรือไม่ เกมนี้เขาบอกว่าถ้าไฟฉายหมดนี่ผีจะออกมานะครับ อย่าออกมาให้กูเฮ้ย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  ไม่กลัวมึงหรอกครับออกมาเหอะนะ ผมใส่พระเจ้าฮารุฮิอยู่โอ้ยเราเจอของครับ เดินไปเก็บเดินไปเก็บ เดินยากเหลือเกิน โอ้โห กูจะขยับสักนิดนึงนี่มันยากเย็นแสนเข็ญมากอะ่ะ ขยับทีเว็บขึ้นเลย นะฮะ โอ้โห มึงขยับอย่างนางแบบเลยนะ เดิน เดินนี่เหมือนนางแบบมาก กดไลค์เก็บ แย่ ได้มาแล้วแบตเตอรี่อ่ะ ลำเป็นเลย นาย Control ถ้ามึงให้วิ่งหนีผีนี่กูคงหนีไม่รอด เพราะดูกูเดินอย่างกับนางแบบ มีอะไรอยู่ในนี้ป่ะ ไม่มีอ่ะ แสงไฟมันแยงเข้าไปในตา ส่องนานๆตาคงจะบอด เขาเรียกว่าหลอดซีนอน มันแยงเข้าไปในดวงตา อืม มีกุญแจอยู่แถวนี้ไหม เราต้องตามหากุญแจที่มัน มันอีเด็กดอกนั้นมันล็อกประตูครับ แม่งโคตรร็อกเลยครับ มึงฟังวงอะไรครับ การหันนี่ หันได้อย่างกับนางแบบฮะ กว่าจะหันทีนึงนี่มึง หันมาไม่เจออะไร แม่งโคตรไร้ค่าเลย ไม่มีอะไรเลย ฉันหวังว่าฉันจะต้องเจออะไรในนี้ แน่นอน แน่นอนเป็นเรื่องที่ดี แน่นอนพวกเราหมดในที่นี้แน่นอนต้องเคยไข่อ่อนแน่นอน ว้าว นี่คือกำแพง ถุย ไม่บอกกูนึกว่าแพงหมู ครับ เดินเดินดิเดิน ทำไมมันเดินอย่างกับนางแบบเลยวะ ค่อยๆขยับอย่างเงี้ย เฮ้ยรีบรีบเดินหน่อยดิ กูไม่กลัวแล้วกูกูเริ่มเฮ้ยเจอแล้ว กูเริ่มรู้สึกว่า กูเริ่มเซ็ง ผมเริ่มเซ็งแล้วเนี่ย มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะ เจอกุญแจแล้วต้องเดินไปเก็บ นั่นที่ไหนเนี่ย เย้กุญแจกุญแจกุญแจ ทำไมมึงเดินอย่างกับนางแบบ เก็บดิ เก็บ เย้ ได้กุญแจมาแล้ว Factory บดคี เย้เราได้คีย์มาแล้ว โฮโฮโฮเย่เย่เย่ เอาค้างอะไรวะ ไปกันต่อเอาละไปกันต่อ หันไป เดินต่อไปสุดฟ้าไกล จะเจออะไรหรือไม่ ฉันไม่รู้ มันต้องมีพลังงาน บางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ ในที่แห่งนี้ แต่ทำไมมึงเดินช้าอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ขอหาพ่องเหรอ กูไม่เปิดได้หรอก มึงเร่งทำไมเนี่ยกูเดินไม่ไป มึงก็รู้อยู่ว่าเดินยาก อย่าขอให้มันมากได้ไหม มันกล้องอยู่ในหู ดูยังไงก็ต้องดูในหู อย่าไปดูที่อื่นโอ้โห โอ้โหมึงอย่าเล้ากูได้ไหม เดินยากเดินเย็น ต้องใช้พลังครับรวบรวมพลังปล่อยขึ้นเต่าในการเดิน นะฮะ เดินไปเดินไป มันไม่มีอะไรหรอกความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันไม่มีอะไรหรอกน้องเอ้ย เย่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 ประเดี๋ยว เราต้องเดินไปที่ประตู พี่จะเดินอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ผมก็มีธุระเหมือนกันก็รออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงก็รออีกแป๊บหนึ่งของพี่มันนาน เดินยากเหลือเกิน น่า ถึงประตูแล้ว หมาอยู่อ่ะ ไม่เห็นมีหมาเลย มีแต่หมี เปิดประตูเย่ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ยเปิดเออ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู ว่าใครมา อยู่สบายแล้วนี่นาแล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ ตึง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 ไม่กลัวหรอกไม่ได้แดกกูหรอกครับ ไม่มีอะไรหรอกความกลัวเป็นสิ่งที่เรา สร้างขึ้นมาเอง มันไม่มีอะไรอยู่ในนี่หรอก โอ้ยอย่าแด้ ประตูต่อไปโอ้โห ไฟแตกบ้านมึงไฟเสียหรอ จูอ่อนจูอ่อนเลยตอนนี้ไข่กูอ่อนเลยไม่แข็งแน่นอน โอ้ประตูต่อไปเวลาเปิดประตูทำไมมันลุ้นขนาดนี้วะมึงรีบรีบเปิดได้ไหมเป็นลุ้นหาป้าเหรอกูใส่หน้ากากอยู่กูไม่กลัวมึงหรอก เปิดเปิดเปิดโอ้โยโยไม่มีอะไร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 เอออ้าวโอ้จับมือหาพ่อมึงเหรอจับมือหาพ่อมึงเหรอโอ้อย่าจับมือกูรักกูเหรอโอ้ตาแดงหล่อซีนอนโอ้กดไงกดไงวะ เฮีย อะไรอะ โอ้โหดวงตานี่มึงสวยงามมาก สวย ต้องทำไงอะ เกิดอะไรขึ้น game over แม่ยุ้ย โอ้โหจับมือ มึงเหงาก็บอกกูกูได้คบ แฟนอย่างมึงไงไอ้สัตว์อีดอก แฟนอย่างมึงอะแฟนอย่างมึงอะเออ